ไร่ของคนไทยนะคะ ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชื่อว่าพี่สุภานะคะ ทุกคน นานมากไม่ได้ขึ้นไปบันไดเนี่ย จะตกไหม เดี๋ยวไปดูค่ะ ไร่ลูกพรุนนะคะ
Madame Aum Channel.
ถึงแล้ว วันนี้พวกเรานะคะจะมาเก็บ เชอรี่นะคะ มาเก็บเชอรี่ถึงไร่ เชอรี่กันเลยนะคะพี่โอลิเวอร์พร้อมใช่ไหมครับ นี่นะคะ
Eigentlich ist drin
ถ้าใครจะมาเก็บเองเขาก็จะมีอันนี้ให้เป็นตะกร้าแบบนี้นะคะ แขวนที่ ท้องแบบนี้นะ <laughs> พร้อมไหม
Aber wenn es nimmt,
เดี๋ยวจะให้คุณสามีนะคะ อีกตะกร้าหนึ่ง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ มาถึงแล้ว เข้าไปในนี้เลย เข้าไปในนี้เลย นี่นะคะ ถ้าใครจะมาเก็บเชอรี่นะคะ มาติดต่อคุณพี่ไฮส์ คุณลุงไฮส์ได้เลยนะคะ นู่นแอบเห็นคนไทย เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ เจ้าของร้านชื่อ คุณพี่สุภา
เจ้าของสวนค่ะไม่ใช่เจ้าของร้าน
เจ้าของร้าน <laughs> เจ้าของสวน
ก็ไปแล้วน้องอ้ำอีกแล้วโอ้ยเนาะ พลาดว่าตกกัน
โอ้ เจ้าของร้านแล้วก็เจ้าของสวน
เออ
ขายเชอรี่ ไม่ใช่แค่มีแค่ลูกเชอรี่เท่านั้นนะคะ ยังมี
ยังมีลูกพรุนอยู่ค่ะ
อย่างอื่น มีลูกพรุน มีข้าวโพดขายด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีข้าวโพดไม่มี
มีลูกพรุน
ทำแค่นี้ก็แห้งพอแล้วมีข้าวโพดด้วยสงสัยจะได้นั่งแคะแต่แกนข้าวโพดละมั้ง
คุณพี่สุภาไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ เรียกลูกค้า เรียกลูกค้า เรียกเข้ามา เรียกเข้ามา
เร่เข้ามา3 โล 100 3 โล 100
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องมาดามอ้ำตอนนี้นะคะ อ้ำอยู่กับพี่สุภาที่ไร่ ชื่ออะไร
เชอรี่ค่ะ
เชอรี่นะคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ทุกคน
อยู่ฮัวบริคอนค่ะ
อยู่โฮมริคอนนะคะ เดี๋ยวอ้ำขอสัมภาษณ์นิดนึง พี่สุภาทำไร่เชอรี่มานานกี่ปีแล้วคะ
10 กว่าปีแล้วค่ะตั้งแต่ลูกอยู่อนุบาล ลูกชายลูกสาวอยู่อนุบาล
10 กว่าปีแล้ว
มาเก็บแล้วก็คือเก็บได้เท่าไหร่ก็เอาไปชั่งข้างนอกว่าได้กิโลกิโลต่อคน
อ๋ออันนี้คือให้
นะคะ ให้สนุกสนาน
ขายเป็นกิโลใช่ไหมคะ
จ้าจ้า
เท่าไหร่คะ
10 แฟรงค์ค่ะ
กิโลละ10
10 ฟรังก์
แฟรงค์นะคะ
จ้ะ
โอเค
กิโลละ 10 ฟรังก์ ต้องโทรมาก่อนค่ะ อยู่ที่ โฮมลี
Waschen und dann kommt neues
คอน
ค่ะ
ก็เปิดทุกวันไม่ถึง
Wasser rein.
ฝนจะตกก็เปิดค่ะแต่ไม่ได้ว่าเปิด
Wenn ich immer
24 ชั่วโมงนะคะ
rühren.
เพราะว่ามันไม่ใช่เซเว่นอี
Alles
ไม่ใช่
เลฟเว่นค่ะ
มาค่ะ ตอนนี้อยู่ไร่พี่สุภานะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปเก็บเชอรี่ให้ดูนะคะ นานมากไม่ได้ขึ้นไอ้บันไดเนี่ย จะตกไหม โอ้ดูพี่โอลิเวอร์สิป๊าปีพี่โอลิเวอร์เก่งไหม ระวังตกนะลูกนะ อ๋อ
Ja, ich schau, dass du nicht runtergehst.
เยอะมาก มันเยอะมากเลยนะ มันสุกดำแบบเกินเหตุมากเลย เห็นไหม
Weiter oben.
ลูกใหญ่มาก โหโอลิเวอร์ทำอะไรลูก
Hab die
เลอะเทะเละเทะมาแล้ว หวานมากเลยค่ะทุกคน หวานไหมครับลูก นี่ค่ะทุกคน ลูกใหญ่ ดำสีแบบน่ากินมากค่ะ ฉ่ำมาก เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะ อ้าว แว่นตก นี่ค่ะ ขึ้นมาข้างบนเลย ทุกคนดูนี่ เห็นไหม ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย นี่ให้ดูข้างใต้นะคะ ข้างใต้ต้นมันเนี่ย โอ้ย เห็นไหมข้างบนเป็นพวงเลย นี่ ดกมาก ดกจริงๆ ลูกใหญ่หวานฉ่ำการันตีโดยพี่โอลิเวอร์ <laughs> โอลิเวอร์ชิมเรียบร้อย <laughs> มือเลอะมาเลยลูก เอาไหนยิ้มหน่อยสิยิ้มหน่อย อายอย เดี๋ยวไปดูค่ะไล่ลูกพรุนนะตามไปเก็บกับคุณลุงได้เลยกับน้องโอลิเวอร์นะคะ เก็บยังไงคะ โอ้ Es gibt so viel เลยเนาะ
Ja,
Schwertgen
ja, schon noch viel dran, ja.
นี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ ดำดำหวานหวาน อยากชิมพี่โอลิเวอร์ขอชิมหนึ่งลูกได้ไหม ดับโอลิเวอร์ ein Stück <laughs> probieren เอาลูกเอาเร็วลุง <laughs> เอาไอเดี๋ยวลุงเอาให้ลูก
Da.
ขอบคุณครับสักตังเค หวานไหม เสียไฟเนาะเสียซูสกัน อร่อย ทุกคน อู้ลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไร่ก็จะมียาวไปถึงนู่นค่ะ <laughs> อันนี้คุณสามี หน้าร้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ พี่เขาก็จะแบ่งเป็นกิโลกิโลขายนะคะ มาซื้อได้เลยโดยที่ถ้าใครไม่อยากเก็บเองนะคะ ก็มาได้เลย เดี๋ยวรอคุณลุงเก็บก่อนนะ ให้ดูนะคะไร่ของคนไทยนะคะ ที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ชื่อว่าพี่สุภานะคะ ทุกคน มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากเลยค่ะ ที่คนไทยนะคะ มีไร่มีสวนที่นี่เองนะคะ ทุกคนพี่เขานะคะก็เก่งมากๆด้วยนะคะ ที่สามารถ ปลูก เชอรี่ขายได้ลูกใหญ่หวานมากๆค่ะทุกคน แล้วก็รวมไปถึง ลูกพรุนด้วยนะคะ ทุกคน ไม่แพ้กันเลยค่ะ ลูกพรุนก็ลูกใหญ่เหมือนกันค่ะ คุณลุงผู้ใจดีนะคะ เป็นสามีของคุณพี่สุภานะคะ ทุกคน ถ้าไม่อยากเก็บเองให้คุณลุงช่วยเก็บได้นะ คุณลุงแข็งแรงมาก เดี๋ยว เสร็จแล้ว คุณลุงแข็งแรงจังเลย Eine starke Mann bist du. <laughs> พี่เขาก็จะแบ่งขายเป็นกิโลกิโลแบบนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ
มาซื้อได้เลยค่ะที่ หน้าไร่ที่สวนของพี่สุภานะคะ โอลิเวอร์ นี่นะคะ จัดไปเบาๆกลับบ้าน
ก็ได้
ลากันไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้ Madame Aum ด้วยนะคะ บ๊ายบาย